สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้มาไถเครื่องขี้ไก่ครับ ไถกบครับ นี่ครับ ไถเมื่อวานบ่แล้วครับ มาไถอีกจะเช้าเลยครับมื้อนี้ครับ อากาศมื้อนี้ก็เย็นสบายดีครับ -1 -2 ครับมื้อนี้ นี่ครับ -1 -2 ก็สิเป็นสภาพนี้ครับ ดินเป็นพวกระเหยน้ำเป็นน้ำแข็งครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มันบ่หนาวปานใดหรอกครับอยู่นี่ แต่ว่าอยู่นากาโนะ อยู่หม่องเก่านี่หนาวครับ หิมะตกครับ ครับ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับนี่ นี่ครับ ก็บ่หนาวปานใดครับ ทนได้ครับ ส่ำนี้ จิบๆ เพราะเคยอยู่หม่องหนาวกว่านี้มาแล้วครับ มาไถก็สิบ่กรอบเบิดบ่น้อบาดนี้ วานมาไถช่วงบ่ายครับ บ่แล้วครับ ไถสองแปลง แปลงนี้บ่งามปานใดครับนี่ วานก็เหลือแปลงนี้ครับ กับแปลงอีกแปลงหนึ่งพุ้นครับ อยู่ไกลพุ้นครับ ประมาณอยู่ 3-4 ไร่นี่นะครับ แปลงนี้ โอ้ย หนาวแฮงครับ เพราะว่าบ่หนาวก็ได้ เย็นแล้วครับ บัดนี้เย็นตีนครับ <laughs> มันเป็นน้ำแข็ง นี่แหละครับ อุปกรณ์การทำงานมื้อนี้ บ่ได้ตัดแครอทครับมื้อนี้ อากาศมันเย็นครับ อากาศมันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งแล้วก็ตัดยังบ่ได้ครับ ไอ้หัวมันแตกง่ายครับ วางลงก็แตกครับ เครื่องนี้เป็นบ้านเฮาก็สิอยู่หมื่นกว่าบาทนี่แหละครับนี่ เครื่องนี้เป็นโรตารี่ ไถกบไถเบิกได้ครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 โรตารี่หมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับ หมุนหน้าหมุนหลังได้ครับ น้ำมันก่อนครับ น้ำมันก็เบิด พี่น้องเอ้ย ถ้าได้เฮ็ดงานซุมื้อก็สิไคอยู่ครับ ฝนตกดูครับ อยู่นี่ ญี่ปุ่นนี่ ฝนตกดูก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดงานครับ อาทิตย์หนึ่งตกอยู่มื้อสองมื้อครับ แล้วก็มาหยุดวันอาทิตย์อีกครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เฮ็ดงานกันครับพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆครับ เดี๋ยวฝนก็สิตกอีกครับมื้อนี้ ตกยามใดก็ได้หยุดยามนั้นแหละครับ เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย สู้ๆครับ